สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับลูกสาวคนเล็กบ้านสมเด็จอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูก็มีพระมาแนะนำให้คุณผู้ชมเลือกชมเลือกดูกันอีกแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจปิดพระนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด นะคะ หรือว่าโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด ได้เลยนะคะ เบอร์เดียวกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มี มีพระน้อยกว่า อี พี ก่อน อี พี ก่อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าแบบลงเยอะแล้วก็ไม่ได้หมดนะคะ อี พี นี้พระใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวเราเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาส่องที่องค์แรกกันเลยนะคะ องค์นี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นด้านหลังเป็นภาษาจีนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์ที่หนึ่งนะคะ องค์นี้นะ องค์ที่หนึ่งค่ะ ประมาณนี้นะคะ องค์ที่หนึ่งนะนี่นะคะ องค์ที่หนึ่งนะคะ เนื้อสวยๆประมาณนี้เลยนะคะ มวลสารดีดีนะคะ ท่านผู้ชมนะ องค์นี้องค์ที่หนึ่งนะคะ ปิดที่สามร้อยบาทส่งฟรี มีเก็บปลายทางนะคะ สององค์ห้าร้อยค่ะ องค์ที่หนึ่งผ่านนะคะ ต่อมาค่ะ องค์ที่สองนะ องค์ที่สองเป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นตะกรุดยาวอีกแล้วนะคะ แบบนี้หายากมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์นี้นะองค์ที่สองก็ประมาณนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชมนะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์ที่สองนะคะ องค์นี้องค์ที่สองนะคะ องค์ที่สองก็ปิดที่สามร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สององค์ห้าร้อยค่ะ ผ่านนะคะ องค์ที่สองต่อมาองค์ที่สามค่ะ องค์นี้สวยมากๆเลยนะคะ ด้านหลังเป็นตราครุฑแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์นี้องค์ที่สามนะคะ ประมาณนี้นะคะ องค์นี้องค์ที่สามนะ เบลอนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ องค์นี้องค์ที่สามนะคะ ปิดที่สามร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สององค์ห้าร้อยค่ะ ผ่านนะคะ องค์ที่สามต่อมาค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่นะคะ จะสังเกตได้ว่ามีรอยบิ่นตรงนี้นิดนึงนะคะ องค์นี้ถ้าใครสนใจก็ลดได้นะคะ เหลือสองร้อยห้าสิบค่ะ ลดได้นะคะ องค์นี้นะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์ที่สี่นะคะ องค์นี้นะ ประมาณนี้นะคะ องค์ที่สี่นะคะ องค์นี้นะ ด้านหลังก็เป็นชฎาแบบนี้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ องค์นี้องค์ที่สี่นะคะ ปิดที่สามร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สององค์ห้าร้อยค่ะ องค์ที่สี่ผ่านนะคะ ต่อมาค่ะ องค์ที่ห้านะคะ องค์นี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เดี๋ยวหนูขอวางพระก่อนนะคะ ข้างในเป็นอะไรนะคะ พระกุบางขุนพรหมกุเก่าพศสองห้าศูนย์ศูนย์นะคะนะ ถ้าใครอยากได้องค์นี้นะคะ หนูก็แถมซองนี้ไปด้วยเลยนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์ที่ห้านะคะ องค์นี้ เก่าๆเลยค่ะแบบนี้นะ องค์ที่ห้านะคะ ประมาณนี้นะคะ องค์ที่ห้านะคะ องค์นี้องค์ที่ห้านะคะ ปิดที่สามร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สององค์ห้าร้อยค่ะ องค์ที่ห้าผ่านนะคะ ต่อมาค่ะเป็นองค์ที่หกนะ องค์ที่หกก็แบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นตราครุฑนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยนะคะ องค์ที่หกองค์นี้นะ ประมาณนี้นะคะ มีเนื้อแหว่งๆนิดนึงนะคะ องค์นี้ต่อรองได้นะคะ องค์นี้ต่อรองได้นะ เบลอค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ท่านผู้ชมนะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่หกนะคะ ปิดที่สามร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สององค์ห้าร้อยค่ะ องค์ที่หกผ่านนะคะ ต่อมาองค์ที่เจ็ดนะ องค์ที่เจ็ดนี้เป็นสมเด็จปกโพนะคะ องค์นี้ก็ มีรอยอีกแล้วนะคะ ท่านผู้ชมนะ องค์นี้ลดได้นะคะ ท่านผู้ชม เกือบทุกองค์เลยนะคะ ลดได้เนี่ย <laughs> มาค่ะ สององค์ที่เจ็ดกันเลยค่ะ เนื้อก็ประมาณนี้เลยนะคะ องค์ที่เจ็ดนะ นี่ค่ะที่บอกว่าลดได้นะคะ นี่ค่ะ องค์ที่เจ็ดก็ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์ที่เจ็ดก็ปิดที่สามร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สององค์ห้าร้อยค่ะ องค์ที่เจ็ดผ่านนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่แปดค่ะ องค์ที่แปดองค์นี้เลยนะคะ เป็นสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์ที่แปดนะคะ องค์นี้นะ ประมาณนี้นะคะ องค์ที่แปดนะ ประมาณนี้นะคะ องค์นี้องค์ที่แปดนะคะ ปิดที่สามร้อยบาทส่งฟรี มีเก็บปลายทางนะคะ สององค์ห้าร้อยค่ะ องค์ที่แปดผ่านนะคะ ต่อมา เป็นองค์ที่เก้าค่ะ องค์ที่เก้าองค์นี้นะคะ องค์นี้เลยเป็นเนื้อโลหะนะคะ หนักๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์นี้องค์ที่ เก้านะคะ เก้านะ ประมาณนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชมเนื้อนะคะ เนื้อโลหะก็ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่เก้านะคะ องค์ที่เก้าปิดที่สามร้อยบาทส่งฟรี มีเก็บปลายทางนะคะ สององค์ห้าร้อยค่ะ นะคะ ต่อมาค่ะ องค์นี้ สวยมากๆเลยนะคะ เนื้อดูเก่ามากๆเลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สิบนะคะ องค์ที่สิบนะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยนะคะ เนื้อเก่าๆงามๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมนะ องค์ที่สิบนะคะ ประมาณนี้นะคะ องค์นี้องค์ที่สิบนะคะ นี่ค่ะ องค์ที่สิบนะ ประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้องค์ที่สิบนะคะ ปิดที่สามร้อยบาทส่งฟรี มีเก็บปลายทางนะคะ สององค์ห้าร้อยค่ะ องค์ที่สิบผ่านนะ ต่อมาค่ะ องค์ที่สิบเอ็ดนะคะ องค์ที่สิบเอ็ดก็แบบนี้เลยนะคะ เนื้อเก่าๆแตกลายงามากๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมนะ องค์ที่สิบเอ็ด เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ องค์ที่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้นะ ประมาณนี้นะคะ องค์ที่สิบเอ็ดนะคะ แตกลายงาชัดเจนนะคะท่านผู้ชมนะ องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ดนะคะ ปิดที่สามร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สององค์ห้าร้อยค่ะ องค์ที่สิบเอ็ดผ่านนะคะ ต่อมาค่ะเป็นองค์ที่สิบสองนะ องค์ที่สิบสองก็ เก่าๆเลยนะคะท่านผู้ชมนะ เนื้อเก่าๆเลยนะคะ องค์ที่สิบสองนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยดีกว่านะคะ องค์ที่สิบสองนะคะ ประมาณนี้นะคะ องค์นี้องค์ที่สิบสองนะคะ องค์นี้องค์ที่สิบสองนะคะ เนื้อเก่าๆเลยนะคะท่านผู้ชมนะ องค์ที่สิบสองก็ปิดที่สามร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สององค์ห้าร้อยนะคะท่านผู้ชมนะ องค์ที่สิบสองผ่านนะคะ ต่อมาค่ะเป็นองค์ที่สิบสามนะคะ องค์ที่สิบสามองค์นี้เลยนะ ด้านหลังก็เป็นประมาณนี้นะคะ หนูไม่รู้ว่าเขาคือ หลวงพ่ออะไรนะคะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะคะท่านผู้ชมนะ องค์นี้องค์ที่สิบสามนะคะท่านผู้ชมนะ แบบนี้หนูยังไม่เคยส่องนะคะท่านผู้ชมนะ สิบสามนะคะ องค์นี้ วันนี้ก็พ่อให้มาอีกตามเคยนะคะท่านผู้ชมนะ องค์นี้องค์ที่สิบสามค่ะ องค์ที่สิบสามนะคะ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยนะคะท่านผู้ชมนะ องค์นี้องค์ที่สิบสามนะคะ ปิดที่สามร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สององค์ห้าร้อยค่ะ ผ่านนะคะ องค์ที่สิบสามนะคะ ต่อมาองค์ที่สิบสี่ค่ะ เป็นประมาณนี้เลยนะคะ ลงรักทองด้านหลังมี ตะกรุดสามอันนะคะ ท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ องค์นี้องค์ที่สิบสี่นะคะ องค์ที่สิบสี่นะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ด้านหลังเป็น ตะกรุดนะคะ ท่านผู้ชมนะ องค์นี้องค์ที่ สิบสี่นะคะ สิบสี่นะ ปิดที่สามร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สององค์ห้าร้อยค่ะ ท่านผู้ชมนะ ผ่านนะคะ องค์ที่สิบสี่มาที่องค์สุดท้ายของวันนี้นะคะ องค์สุดท้ายของวันนี้นะคะ พูดผิดพูดถูกแล้วเนาะ องค์สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ เป็นสมเด็จองค์ดำนะคะ ด้านหลังก็น่าจะเป็นคาถาอะไรสักอย่าง แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นคาถาชินบัญชรนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยค่ะ แต่อันนี้ อยากส่องอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาส่องด้านหลังกันนะคะ มาส่องกันเลยค่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ด้านหน้านะ ด้านหน้านะ เดี๋ยวเรามาส่องด้านหลังกันค่ะ ใครอ่านออกคอมเมนต์นะคะนะ อ่านออกคอมเมนต์เลยนะคะว่าคาถาอะไรนะคะท่านผู้ชมนะ องค์นี้ก็องค์ที่สิบห้านะคะ ปิดที่สามร้อยบาท ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ สององค์ห้าร้อยค่ะ ท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ก็มีแค่ สิบห้า องค์นะคะ ถ้าใครสนใจปิดพระนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด นะคะ หรือว่าโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ท่านผู้ชมนะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คนที่ติดตามอยู่แล้วนะคะ ก็ภาวนาให้ยอดติดตามถึง สองร้อย คนนะคะ หนูจะมีโปรโมชั่นเด็ดๆมาให้คุณผู้ชม ได้ปิดพระกันอย่างสมใจแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ